น้องๆมาเก็บจานได้แล้วครับ
เรียกใครน้องไม่ทราบ
เมื่อกี้บอกว่าที่รักที่รักมาเก็บจานได้แล้ว
อย่าให้รู้นะว่าเรียกใครน้อง
ช่วยช่วยเก็บจานหน่อยครับ จะจะถ่ายงานต่อครับ
ใช้เก่งเหลือเกิน โอ้โห
ไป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 จะถ่ายงานไป คนใช้บ้านนี้เกรี้ยวกราดมากนะครับ <laughs> จะเรียกไปเกาหลังนะ ดูทรงแล้ว <laughs> ไป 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 ห่วงแต่จะไม่สวยนะ เออ อยากมีส่วนร่วมนะ เห็นเริ่มมีคนแบบว่าติดตามนะ อยากมีส่วนร่วมกับคลิปนะ เออ SRISIAM ส่องเหรียญคลิปนี้นะครับ หลังจากที่ Bitcoin ทำลายแนวต้านที่ สามหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ขึ้นมาได้แล้วนะครับ ก็มาแบบงงๆนะ เออ ข่าวอะไรก็ไม่ค่อยมีนะครับ มีแต่กระแสเรื่องที่ Bitcoin เนี่ยน่าจะมีบทบาทนะครับ ในส่วนของเวลาที่เราเกิดเหตุการณ์ยากลำบากอย่างเช่นสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนี้นะ ก็น่าสนใจนะว่าการขึ้นครั้งนี้เนี่ยขึ้นจริงหรือเปล่านะครับ หรือขึ้นหลอกจะหลอกฉันหรือเปล่านะ เพราะว่าหลายๆคนตอนนี้ก็ไม่กล้าซื้อนะ รวมทั้งผมด้วยนะครับ อืม ก็ยังต้องดูนะครับว่าเรามีแผนในการรับมือในการที่จะเข้าไปซื้อ Bitcoin ตรงนี้ยังไง ในส่วนของวันนี้เนี่ยจะมีสองแผนให้เพื่อนๆดูกัน ว่าเอ๊ะครั้งนี้ขึ้นจริงหรือขึ้นหลอกพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Pionex Pionex เนี่ยก็น่าสนใจนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีความรู้ แล้วก็อาจจะไม่มีเวลาในการที่จะเข้ามาเฝ้ากราฟ แล้วก็อยากจะลงทุนในตลาด cryptocurrency นะครับ Pionex เนี่ยก็มีบอทที่น่าสนใจให้ใช้ฟรีหลายตัวเลยนะครับ โดยเฉพาะตัวที่ผมชอบนะ Grid Bot Rebalance Spot Future Arbitrage แล้วก็ Martingale นะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ สามารถเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไพโอเน็กซ์ ดอท คอม นะ ผมมีทำคลิปสอนไว้แล้วด้วยนะ ใครสนใจลองเข้าไปดูนะครับ ก็ Bitcoin หลังจากที่โดนกระแสข่าวช่วงรัสเซียกับยูเครนนะครับ อืม ก่อนหน้าที่จะลุยกันนะ เออ ร่วงยับลงไปเลยนะครับ ทีนี้วันที่รัสเซียเนี่ยบุกเข้าไปในยูเครนนะครับ ราคาก็ร่วงลงไปแรงมากนะ ลองไปดูใน time frame ที่เล็กลงนิดนึง ก็วอร์มเครื่องกระแสข่าวมาตั้งแต่ช่วงหัวค่ำของวันที่ ยี่สิบสาม นะ อ่า แล้วก็มาลุยกันตอนเช้านะครับ ประมาณ เก้าโมงเนี่ย มีข่าวว่ารัสเซียเนี่ยลุยเข้าไปในยูเครนเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคาเนี่ยก็ร่วงลงไปยับยับเลย แต่ก็แปลกนะ เพราะว่าหลายๆคนคิดว่าถ้ารบกันจริงๆแล้วเนี่ย ราคาน่าจะดิ่งลงไปแต่ไม่เป็นแบบนั้นนะครับ พอช่วงบ่ายเนี่ยสถานการณ์เริ่มนิ่งแล้วนะ ราคาก็หยุดลงนะครับ แล้วก็แปลกนะ เออ เพราะว่ารบกันแล้ว ราคา sideway อยู่สักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยๆไต่ขึ้นไปนะ เออพอช่วงกลางคืนเนี่ยก็ดีดขึ้นไปแบบงงๆนะ ก็เป็นกระแสข่าวที่ยูเครนอาจจะต้องรบอย่างโดดเดี่ยว แล้วก็นักวิเคราะห์ก็ประเมินนะครับว่าเรื่องนี้อาจจะจบเร็วนะโดยการเจรจานะ ซึ่งผมว่าก็เป็นผลดีนะครับกับประชาชนยูเครนนะอืมเพราะว่าเขาก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยนะว่าใครจะไปนาโต้ไม่ไปนาโต้มีผลประโยชน์ทางด้านธุรกิจเรื่องไหนอะไรยังไงน่าสงสารนะครับสำหรับประชาชนยูเครนนะเออราคาก็ดีขึ้นมา sideway อยู่สักพักหนึ่งนะมาจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด นะประมาณสักสองทุ่มนะก็อเมริกาเป็นตอนเช้าใช่ไหมมีข่าวออกมานะครับว่าสหรัฐอเมริกาทำการยึดเงินของประเทศรัสเซียนะที่มีการฝากไว้อยู่ในประเทศอเมริกา ก็ตลาดแตกนะครับข่าวนั้นออกมาเนี่ยเจอแท่งนี้เลยนะครับดีขึ้นไปจาก สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะเอ่อขึ้นไปที่ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อย ขึ้นมา สองพัน ดอลลาร์นะครับในแท่งเดียวนะนี่แท่งหนึ่งชั่วโมงนะครับเอ่อหลังจากนั้นเนี่ยเรียกว่าดีดกันยับยับนะแล้วก็ขึ้นมา sideway อยู่ที่แนวต้านตรงนี้นะครับประมาณ สี่หมื่นสี่พันห้าร้อย นะตรงนี้ก็น่าสนใจนะว่าการขึ้นครั้งนี้เนี่ยขึ้นจริงหรือขึ้นหลอกนะครับแล้วขึ้นเนี่ยไปได้ถึงไหนเราลองมาประเมินกันดูซินะว่า scenario ที่ผมคิดไว้นะครับวันนี้มีสอง scenario นะอย่างที่บอกไว้นะครับว่าขึ้นจริงกับขึ้นหลอกแล้วมีจุด invalidate setup ที่ขึ้นจริงกับขึ้นหลอกยังไงบ้างเพื่อที่เราจะได้ระวังตัวนะครับในการเข้ามาลงทุนนะก็ถ้าใครที่เคยติดตามมาตรงนี้ผมเรียกว่า scenario โลกสวยนะครับโลกสวยกับใครโลกสวยกับคนที่ดอยอยู่ข้างบนนะครับถ้าใครที่ไปโดนมาตั้งแต่โซน หกหมื่นเก้าพัน หกหมื่น ห้าหมื่น ตอนนี้นี่ก็หนาวไปหมดแล้วนะครับอืมแล้วก็อยากให้มันขึ้นไปข้างบนสักทีใช่ไหมเออลองมาดูกันนะครับตัวนี้เป็นจุดเริ่มต้นนะลงมาเป็น A B C D E อ่ะแปะไว้ก่อนนะแล้วก็มาทำให้มันสวยๆดูหน่อยสิตรงนี้เราน่าจะต้องใส่ตัว trend line เข้าไปนะครับสักเส้นหนึ่งนะอ่าเราขยับเข้าไป ประมาณนี้ก่อนนะขึ้นไปเป็น A B C D E ตรงนี้ทำเป็น channel ขึ้นไปก็มีความเป็นไปได้นะครับที่จะทำเป็นรูปแบบของ expanding triangle นะอ่าก็เรียกว่าตรงนี้จะบานออกมาข้างบนก็ใส่ trend line เข้าไปอีกนี่ก็บานออกไปนะครับเป็นคล้ายปากแต่นะถึงแม้ว่าดูทรงตรงนี้แล้วมันมองด้วยตาแล้วมันจะไม่ค่อยบานนะแต่ก็โลกสวยนะครับอืมทีนี้ในตรงนี้ย่อยๆก็จะเป็น A B C แบบนี้นะเปลี่ยนสีให้เขาหน่อยสิเป็นสีแดงนะครับแต่ละชุดก็จะเป็นรหัสสามนะข้างในเป็น A B C A B C ไล่กันไปเรื่อยๆเราได้มาสามชุดแล้วที่เป็น A B C อยู่ข้างในนะตรงนี้ก็ต้องเป็น A B C ด้วยนะอ่าเป็นชุดที่สี่นะครับส่วนขาลงตรงนี้ก็เหมือนกันนะ A B C ตรงนั้นไกลเกินไปนะอ่าพักไว้ก่อนก็มาดูกันซิว่าถ้าเกิดข้างในนี้ที่เราจะโฟกัสอยู่นะครับก็คือขา A ชุดแรกตรงนี้นะตรงนี้ผมประเมินว่าถ้าเกิดจะดันขา C ขึ้นไปให้ได้สูงขนาดนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องเป็นเกิดขึ้นปรับแบบ correction zigzag นะเพราะว่า correction zigzag เนี่ยขา C มีโอกาสที่จะยาวได้มากๆนะโดยเฉพาะพวก elongate zigzag ตรงนี้ก็จะต้องเป็นรหัส ห้า นะ ใน A of zigzag นะครับ เราก็ใส่เข้าไปเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ได้ A ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็มีอาการนะครับ ของการเป็น หนึ่ง สอง นะ เพราะว่า หนึ่ง ลง สอง ข้างในเกิดขึ้นปรับ A B C ข้างในนะ ตรงนี้ก็พอจะวางขึ้นปรับ A B C ข้างในได้นะ ก็มีโอกาสนะครับ ที่ตรงนี้จะจบ สอง แล้วนะ ข้างในก็จะต้องเป็นเทรนนะ จะเป็น small x wave ก็ได้ จะเป็น impulse ก็ได้นะ ขึ้นไปเป็นถ้าประเมินกันแบบง่ายๆก่อนนะ ก็เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นไปอีกชุดหนึ่งตรงนี้ เราก็จะได้โครงสร้างเบื้องต้นแล้วนะครับว่า เอ๊ะ ถ้าการขึ้นครั้งนี้ หนึ่ง ลง สอง ที่เป็นสีฟ้านะครับ ไป สาม ลงมา สี่ ไป ห้า จบ A ข้างใน สอง สาม ในนี้ก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เป็น impulse ขึ้นไป ก็มาลองวัดคลื่นกันก่อนนะ ถ้าเราวางแบบนี้ได้เสร็จแล้วเนี่ย ไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าวางแล้วก็วางไปตรงไหนเป็นอะไรก็วางไปเรื่อยเปื่อย เพราะว่าในขาขึ้นในส่วนของ wave A สีแดงเนี่ย เรามองว่าข้างในจะต้องเป็นรหัส ห้า ใช่ไหม ฝั่งเทรนตรงนี้เราวางไว้ว่าเป็น impulse นะ เกิด wave หนึ่ง correction ลงมาเป็น wave สอง ตรงนี้เราก็ลองพอประเมินได้นะครับว่าถ้าเกิด wave สาม ขยายเนี่ย จะเป็นยังไงบ้างนะ ไปถึงตรงไหน แล้วก็ใช้ Fibonacci ten Weight Extension นะครับ ลองวัดคลื่น สาม ขยายดูซิ ลงมา เออ โอ้โหอย่างนี้เรียกว่าเป๊ะมากเลยนะ ใกล้เคียงนะครับ ที่เมื่อกี้วางแบบกาวๆไว้นะ ขึ้นมาที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ก็พอได้นะครับ ที่จะเป็น สาม ขยาย ย่อลงมาเป็น wave ที่ สี่ แล้วก็ไปที่ wave ที่ ห้า นะ ก็ใช้กรรมวิธีเดิมนะครับ ในการใช้ ten base extension วัดแบบนี้ หนึ่ง สอง ตรงนี้ต้องกาวไปก่อนนะ ว่า สี่ อยู่ตรงนี้นะครับ อืม สมมุติว่า สี่ อยู่ตรงนี้ ขึ้นไป wave ห้า นี่ก็ไปถึงแถวๆนี้ เออ วางไว้แบบใกล้เคียงมากเลยนะครับ ขึ้นมาแบบนี้นะครับ ที่เราเจอบ่อยๆ ในการที่ สาม ทำคลื่นขยายที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะ ห้า ก็มักจะไปเท่าไหร่ครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหก นะ ก็เอาน้อยๆไว้ก่อนนะที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด วางไว้แบบนี้ก่อนนะ ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบกาวๆนะครับ เออ มันโนไปถึง wave ห้า แล้วนะทีนี้ตัว wave หนึ่ง สีเขียวที่เป็น wave ย่อยๆเนี่ยนะครับ จริงๆถ้าเราอยู่ดีๆเห็นแบบเนี้ย แล้วเราก็แปะไปเลย มันก็มีโอกาสพลาดใช่ไหม เพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าที่ขึ้นมาเนี่ยมันจบหนึ่งหรือยัง คิดได้ยังไงว่ามันจบหนึ่งหรือว่าขึ้นมาเยอะแล้ว เหมือนที่เพื่อนๆหลายคนคิดกันใช่ไหม มันขึ้นมา มันขึ้นมา เดี๋ยวมันต้องลงมาเปิด short แถวนี้ ปรากฏว่ามันยังไม่จบหนึ่งนะครับ อืม ทำไงอะครับ แหกนะครับ อืม ลองเข้าไปดูซิ ใน time frame ย่อยๆนะ ลงไปดูสักประมาณหนึ่งชั่วโมงเลยแล้วกัน เราก็ใส่ wave ย่อยเข้าไปในนี้นะครับ หนึ่ง ย่อลงมาเป็น สอง สาม เดี๋ยวต้องย่อลงมาเป็น สี่ นะ แล้วก็ไป wave ห้า อืม พอจบ wave ห้าเหลืองตรงนี้นะซึ่งเป็น wave ย่อยๆของ wave หนึ่งตรงนี้ เออตรงนั้นน่ะเราก็จะได้ wave หนึ่งตรงนี้ เห็นไหมครับว่าถ้าเรามองประเมินแบบคร่าวๆตรงนี้ก่อนนะเออ wave หนึ่งย่อยที่เป็นสีเขียวตรงนี้ยังไม่จบนะเออขึ้นมาเป็นหนึ่งย่อลงไปเป็นสองวิ่งไปเป็น wave ที่สามนะย่อลงมาเป็น wave สี่ไปห้าลองวัดดูซิว่าสามเนี่ยทำไปเท่าไหร่ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็ใช้ Fibonacci Trend Based Extension ตรงนี้นะครับในการวัด wave ที่สามนะว่าขึ้นไปได้เท่าไหร่นะครับ ซึ่งเป้านะ ตรงนี้ถือว่าใกล้เคียงแล้วนะครับ ที่จะขึ้นมาอีกนิดนึงนะ จะได้การทำ wave สามขยายที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด อาจจะไปมากกว่านี้ก็ได้นะ ไป สองร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เลยนะ ถ้า bullish มากๆ ตรงนี้ก็ประเมินคร่าวๆก่อนนะว่าถ้าเกิดขึ้นมาตรงนี้นะที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด แล้วมีการย่อแรงๆลงมาแล้วภายใน wave สาม สี่สีเหลืองเนี่ยข้างในเรามองเห็นคลื่นปรับได้ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นอะไรอะ flat triangle หรือว่า zigzag ตรงนี้ผมคิดว่าชุดหน้าเนี่ยมองคร่าวๆนะครับน่าจะเป็น flat correction นะตรงนี้ก็อาจจะเป็น zigzag หรือ triangle นะถ้าเป็น triangle เนี่ยก็ย่อลงมาน้อยหน่อยนะเป็น A B C D E นะหรือว่าถ้าเป็น zigzag ก็ A B C ลงมาแล้วก็ C ยาวๆลงไปลึกหน่อยนะครับก็วัดต่อนะถ้าเกิดสามทำตรงนี้สี่ลงไปลึกตรงนั้นนะแล้วห้าจะไปได้ถึงไหน ก็ทำเหมือนเดิมนะครับนี่มโนไปนะว่าสี่จบตรงนี้ห้าไปได้เท่าไหร่ หกสิบเอ็ดจุดแปด เอาไปต่ออีกเพราะฉะนั้นเมื่อจบ wave ห้าย่อยตรงนี้แล้วเนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับที่ wave หนึ่งสีเขียวตรงนี้เนี่ยจะขึ้นมา test ในโซน สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะเออก็ทะลุ high ตรงนี้ไปได้นิดนึงแล้วเราก็มาดูต่อนะว่าไอ้ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย แถวๆตรงนี้นะครับที่เรามองไว้เนี่ย เออด้านซ้ายเนี่ยมันมีจุดที่น่าจะเป็นแนวต้านได้หรือเปล่าก็น่าสนใจนะยิ่งถ้าซูมออกมาเนี่ยแล้วเราเลื่อนตรงนี้ออกมาอีกนะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย เอาวัฒลากขึ้นไปถึง สี่หมื่นเก้าพัน ห้าหมื่น เลยหนาแน่นมากเลยนะครับสำหรับโซนเพื่อนเยอะนะก็ซูมกลับเข้ามาดูผมว่าน่าสนใจนะตรงนี้ถ้าเกิดขึ้นมาโซน สี่หมื่นเจ็ดพัน สี่หมื่นแปดพัน สี่หมื่นเก้าพัน แน่นๆเลยเนี่ยผมคิดว่ายังผ่านไปได้ยากนะครับไอโซน ห้าหมื่น เนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับที่จะเกิด wave หนึ่งสีเขียวตรงนี้นะครับแล้วก็ต้องมีการ correction ลงไปสักรอบหนึ่งก่อนนะทีนี้ correction ลงไปหนึ่งลงสองข้างในตรงนี้ก็ต้องมีคลื่นปรับใช่ไหมครับเราก็วางเป็นแบบง่ายๆไปก่อนนะเป็น A B C ลงมา แล้วก็มาใช้ Fibonacci Retracement นะครับลองกางขึ้นไปดูนะว่าถ้าเกิดขึ้นไปตรงนั้นนะผมให้เทียบสัก สี่หมื่นแปดพัน แล้วกัน นะขึ้นไปที่ สี่หมื่นแปดพัน เนี่ยเวลาที่มีการย่อลงมาเป็น wave ที่สองเนี่ยโซนที่เราเจอบ่อยๆนะครับหนึ่งลงสอง หกสิบเอ็ดจุดแปด เจ็ดสิบแปดจุดหกเนี่ยซึ่งก็อาจจะเกิดขึ้นปรับ A B C ข้างในเป็นแบบนี้นะครับแล้วมาหยุดที่โซน หกสิบเอ็ดจุดแปด พอดีเลยตรงนี้เราก็ remark ไว้นะว่าเออถ้าเกิดข้างใน A B C ดูแล้วก็น่าจะจบ wave ได้แล้วนะครับอ่าก็ตรงนี้เป็นโซนที่น่าสนใจนะส่วนใครจะไปวัดละเอียดนะครับในโครงสร้างคลื่นปรับตรงนั้นว่าเป็น normal B เป็น weak B หรือว่าเป็น zigzag ลงมาได้เท่าไหร่ก็จะดีนะครับในการที่วัดละเอียดหน่อยแต่ก็ตรงนี้เราก็ประเมินราคาไว้ก่อนนะครับแล้วก็ลงมาตรงนี้ในโซน เจ็ดสิบ แปดจุดหก นี่นะครับ ก็จะมีแนวรับเดิมนะ ตรงนี้ที่เคยรับอยู่แล้วนะครับ ในการเกิดขึ้นปรับ หนึ่ง สอง ครั้งแรกนะ ที่มีการขึ้นไป ตรงนี้ผมคิดว่าในโซนราคาสัก สามหมื่นเจ็ดพัน เนี่ย ก็น่าจะยังเป็นแนวรับที่สำคัญนะครับ ในการที่จะมีการเกิดขึ้นปรับลงมาเป็น wave หนึ่ง สอง ตรงนี้ ในมุมมองของผมนะครับ ตรงนี้ควรจะรอให้ทำ wave สาม ตรงนี้เสร็จก่อนนะ แล้วก็มีการทำขึ้นปรับลงมาใน wave สี่ ตรงนี้เสร็จก่อนนะครับ ข้างในเราก็ดูโครงสร้างของคลื่นปรับไปนะ แล้วค่อยมาเข้านะครับ ที่ wave ที่สี่ ตรงนี้ ก็อย่างน้อยเนี่ยได้ทำกำไรใน wave สี่ ขึ้นไปที่ wave ห้า ตรงนี้นะ ก็ยังพอทำกำไรได้ แต่ขึ้นไปตรงนั้นต้องระวังนะครับ ในกรณีที่ขึ้นไปแล้วเนี่ยเราไม่ยอมขายนะ เออ ไม่ยอมขาย เกิด Divergence แล้วก็ไม่ขายนะ เกิดนับ wave sub wave ย่อยเข้าไปตรงนี้เป็นขา สี่ ห้า ตรงนี้ขึ้นไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็ไม่ยอมขายก็น่ากลัวนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ยอมขายเนี่ยก็เจอกันข้างล่างนะ เออ แล้วมาซื้อตรงสี่ตรงนี้แล้วไงอ่ะ พอถึงมาทุนไม่ขายเด้งไปให้อีกนะ เออ เป็น wave A B ตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยก็ไม่ยอมขายนะ กะว่าจะไปข้างบนไม่งั้นนะ ลงไปเจอกันข้างล่าง stop loss สรุปกำไรทิปไม่ work นะครับ ดู scenario โลกสวยขวัญใจชาวดอยกันเสร็จแล้วนะ ก็ต้องมี scenario โลกไม่สวยสำหรับขวัญใจชาวตกรถนะครับ ตอนลงไปข้างล่างก็ไม่ซื้อกันนะ เออ พอมันขึ้นมาข้างบนเนี่ย อืม มันคันนะ เออ มันจะไปจริงหรือเปล่านะ มันถ้ามันขึ้นไปข้างบนแล้วเราก็ตกรถ แล้วก็แหงนหน้ามองฟ้าอยู่ เออ พี่ศรีก็บอกว่ามันมี scenario โลกสวยนะ เออ แล้วถ้ามันขึ้นไป เจ็ดแปดหมื่นล่ะ แล้วถ้าไม่ซื้อตรงนี้ล่ะ เออ กูจะตกรถไหมวะ เออ จะทำยังไงดีวะ ตอนนี้ก็หลอนไปหมดแล้วนะ เลิกลักเลิกลักทำตัวไม่ถูกนะ <laughs> ว่าจะเอายังไงดี ก็มาดูกันนะครับ ว่าถ้าเกิดแบบที่มันจะลงไปข้างล่างอีกเนี่ย ก็เป็น scenario ที่หลอกหลอนมานานนะครับ ตรงนี้นะครับ เกิด wave สามนะ เอ่อ ย่อลงไปเป็น A ขึ้นไปเป็น B แล้วก็จะต้องลงไปเป็น C นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมพูดหลายครั้งแล้วนะ คงไม่ต้องย้ำนะครับ ว่าตรงนี้เรามองว่าเป็นคลื่นปรับแบบ irregular flat นะครับ เพราะว่า B ขึ้นไปเนี่ยไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก นะ เมื่อเทียบกับคลื่น A อืม ก็ยังหลอนๆนะครับ เพราะว่าถ้าเกิด irregular flat เนี่ย C จะต้องมีการย่อลงมาเนี่ยต่ำกว่า A นะ ต่ำกว่าเท่าไหร่ก็ได้นะ แต่ต้องต่ำกว่านะครับ อืม เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ เอ่อ สักประมาณแถวๆนี้ก่อนนะ ทีนี้ถ้าเกิดเรามีตัว wave ใหญ่ข้างนอกเนี่ย คุมไว้นะว่าจะต้องมีการทำคลื่น C ตรงนี้เนี่ยลงมาโดยที่ยาวกว่าคลื่น B นะครับ ตอนแรกผมก็คิดว่าตรงนี้จะเป็น impulse ขาลงนะ แต่ยิ่งนับไปยิ่งมึนนะครับ อืม เพราะมันนับ ห้า ไม่ได้นะ ลองดูซิ ถ้าเกิดมันไม่ใช่ impulse ขาลงล่ะ เป็นพวกคลื่นแบบ small x wave นะ ลงมาเป็น A B C แล้วตรงนี้ที่ดีขึ้นไปเนี่ยเป็นคลื่น X นะ อ่า แล้วก็ลงอีกชุดหนึ่งนะครับ เป็น A B C เออ เฮ้ย พอได้นะครับ พอจบ A B C ตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับ นี่ก็คือ หนึ่ง นะ เออ บางคนคิดว่า A B C X A B C X ลงมาแล้วจบ เออ เป็น C ตรงนี้ จริงๆก็มีนักวิเคราะห์หลายคนนะครับ ที่บอกว่าตรงนี้เราอาจจะไม่ได้มองว่ามันเป็น irregular flat หรือเป็นอะไรเลย แต่มองว่ามันเป็น flat correction นะ แล้วลงมาเนี่ย เวฟมันครบแล้วนะครับ ในการที่จะลงมาเป็นรหัส ห้า นะ เพื่อจบ C ตรงนี้นะครับ แล้วก็จบ สี่ ตรงนี้ด้วย แต่ว่าอันเนี้ยเรามี scenario ที่ C เนี่ยจะต้องลงมาต่ำกว่า A คุมอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่ากลัวมากๆเลยนะ เออ เพราะถ้ามันยังไม่จบเนี่ย ลงมาตรงนี้นะ มันจะเป็นอะไรครับ เป็น หนึ่ง นะ อ่ะ ลองใส่เข้าไปดูซิ ตรงนี้ลงมานะครับ ยาวๆเลยเนี่ย เป็น หนึ่ง นะ แล้วก็ดีขึ้นไปเป็น สอง แล้วก็ลงมาเป็น สาม สี่ ห้า โอ้โห ถ้าลงแบบนี้เนี่ย เรียกว่าพินาศนะครับ อืม ตรงนี้ไม่ ไม่ยังไม่ได้วัดอะไรนะ เออ อย่าเพิ่งตกใจนะครับ อืม แปะไว้เฉยๆนะ ก็ลองเข้ามาดูนะ ถ้าเกิดลงมาตรงนี้เป็น หนึ่ง นะครับ ขึ้นไปเป็น สอง ข้างในจะต้องมีคลื่นปรับนะ เป็น A B C เออ เราก็ลองวัดดูนะว่า B ตรงนี้เนี่ยทำเป็นแบบไหนนะครับ วัดไปเราเห็นชัดๆเลยนะว่า B มีการย่อลงมาเนี่ยเกิน หกสิบเอ็ดจุดแปด นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะเป็นไปได้นะครับ ถ้าเกิด A B C ตรงนี้นะจะเกิดเป็น correction flat ก็วัดต่อนะว่าขา C ของ correction flat เนี่ยนะน่าจะขึ้นไปได้ถึงตรงไหน วัดลงมานะ อ่ะ B อยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นไปได้นะ เบื้องต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะ อ่า A B C ตรงนี้ก็จะไปจบเวฟสองตรงนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ นอกจากจะวัดในส่วนของราคาเนี่ยนะ เราจะต้องวัดในส่วนของเวลาในการทำคลื่นด้วยนะครับ เราก็วัดเลยนะครับว่าเวลาในการที่ทำคลื่น A รวมกับคลื่น B นะ คลื่น C จะต้องใช้เวลาเนี่ยอย่างน้อยเท่านั้นนะ นี่ก็ยกมาใส่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้คลื่น C เนี่ยกว่าจะจบนะ ถ้าเราวัดแบบนี้มาเนี่ยก็จะไปจบนู่นแล้วครับ ประมาณสิ้นเดือนมีนาคมนี้นะ เอาเอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าเกิดขึ้นมาแค่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะ ซึ่งเมื่อจบ C ตรงนี้แล้วนะครับ สอง ก็จบตรงนั้น เรียกว่าเห็นอะไรแวบๆไหมครับ อืม ในนี้ไหล่ซ้าย อันนี้ไหล่ขวา ข้างบนคือหัวนะครับ อาจจะออกเป็นรูปแบบของ head and shoulder นะ เออ ตรงนี้พอดีเลยนะครับ ในส่วนของไหล่ซ้ายตรงนี้ ตรงนี้ก็น่ากลัวมากนะ สำหรับ scenario นี้นะครับ ก็ผมดูแล้วแถวนี้เนี่ยพอซื้อได้นะครับ แต่ถ้าขึ้นไปเนี่ย ขึ้นไปถึง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ตรงนั้นผมคิดว่ามีแนวต้าน อืม ไม่ว่าจะเป็นตรงนี้นะครับ ที่เป็นแนวต้านนี่มีตรงนี้ด้วย ขึ้นไปชนตรงนั้นเนี่ย ผมคิดว่าไม่ง่ายนะ ที่จะทะลุขึ้นไปได้ ก็ตรงนี้เราต้องโฟกัสในส่วนของ wave ย่อยๆตรงนี้นะ ลองเข้าไปดูซิ ในส่วนของ บี ซี ตรงนี้ ซึ่งเป็นรหัส ห้า ใช่ไหม เอ๊ะ คุ้นๆนะ เมื่อกี้ใน scenario โลกสวยเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นรหัส ห้า เหมือนกัน เออ คล้ายๆกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นไปเพื่อจบ หนึ่ง ย่อลงมาเป็น สอง เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมคิดว่าที่ขึ้นเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย มีโอกาสนะครับ ที่จะขึ้นไปเหมือนกันนะ สิ่งที่สำคัญคือเราจะต้องมาดูนะครับว่า เออ ตรงไหนเนี่ยที่มันเป็นจุด invalid แล้วก็จุด invalidate ในส่วนของ setup เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นไฮไลท์ของคลิปนี้เลยนะครับ ที่ผมจะมาบอกว่าตรงไหนเป็นจุด invalid แล้วก็จุด invalidate ใน setup ต่างๆเหมือนกันอ่ะอยู่ใน scenario นี้นะครับ จุดที่จะเป็นจุด invalidate setup นี้ง่ายๆเลยครับ มีการปิดเหนือเส้นปะสีแดงตรงนี้ที่ประมาณสัก ห้าหมื่นสามพัน ต้องปิดเหนือนะ แล้วก็อาจจะมีแท่ง confirm ใน time frame day สักประมาณแท่ง สอง แท่งเนี่ย ก็คือ confirm ว่าสามารถปิดได้เหนือเส้นนี้ เพราะว่าถ้าเกิดสามารถปิดเหนือเส้นนี้ได้เนี่ยนะ อาจจะมีการขึ้นไปแล้วมีการย่อลงมา retest อีกทีหนึ่งแบบนี้นะ ขึ้นทะลุขึ้นไปตรงนี้อาจจะยังไม่น่า follow ตามเท่าไหร่นะ อ่า แล้วก็รอนะครับให้มันมีการย่อลงมา retest ส่วนที่เคยเป็นแนวต้านที่เราคิดว่าเป็นแนวต้านที่สำคัญ ย่อ retest แล้วรับอยู่นะ แล้วก็มีการเด้งกลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่ง ตรงนั้นผมคิดว่าตรงเนี้ยค่อยมาเข้าก็ไม่สายจนเกินไปนะครับ สำหรับการที่เราอาจจะต้องขึ้นไปเนี่ย พอใกล้ๆแนวต้านตรงนี้เราอาจจะต้องขายทำกำไรก่อนนะ เพื่อรอดูนะครับว่าเออโอเค ถ้าเกิดขึ้นไปนะ แล้วผ่านไม่ได้ลงไปเราก็ได้ขายในโซนที่น่าสนใจนะครับ ที่จะทำกำไรตรงนั้น แล้วถ้าเกิดโชคไม่ดีนะครับ เรียกว่าขายหมูไปนะ ก็รอให้ทะลุไปย่อ retest แล้วค่อยมาซื้อใหม่ จากการประเมินของผมนะ ซึ่งไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนนะครับ อย่าลืมนะครับ คลิปนี้ทำเพื่อใช้ในการศึกษาการวิเคราะห์เชิงเทคนิคเท่านั้นนะครับ เข้ามาฟังด้วยเหรอครับ อันนั้นปิดประตูก่อนครับ เอาปิดให้สนิทครับเบาๆครับ <laughs> นะคุณครับ มาดูมาดูบิตคอยน์หน่อยครับ เอาวาง
อิตาลีเหมือนอิตาเลียนเออใช่ไหม
Ethereum เลยเหรอครับ
ใช่
โอ้โห รู้จัก bitcoin กับ Ethereum ด้วยใช่ไหม
ใช่
อันนั้นคุณมีบิตคอยน์เยอะไหมครับ
แล้วคุณมีอิตาเลียนเยอะเลย
<laughs> มี Ethereum เยอะเลยเหรอ
ใช่
แล้ววันนี้เปิด short หรือเปิด long ดีครับ
เปิดลองครับ
เปิด long เหรอ เพราะมันจะขึ้นเหรอ
ใช่เราชอบสีเขียวเป็น
สีเขียวใช่ไหม
เพราะว่าชุดเหมือนเป็นตรงนี้เป็นสีเขียว
โอ้โหใส่ชุดสีเขียวมาด้วย
แบบนี้สีเขียวหมด
ถ้าสีเขียวมันจะขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วถ้าขึ้นเนี่ยเราต้องเปิด long หรือเปิด short ครับ
เบอร์ลองครับ
แล้วถ้าลงเราเปิด long หรือเปิด short ครับ
ถ้าลงเปิดช็อป
<laughs> ถ้าลงเปิด short สี่ขวบนะครับ อืม ใช่ไหมครับ
อื
อืม
ม
แล้ววันนี้ขึ้นนะ ขึ้นนะ วันนี้ขึ้นนะ
ขอเล่นน้ำ
ขึ้นใช่ไหม ป๊าเปิด long อยู่เต็มเลยนะ ขึ้นใช่ไหม ขึ้น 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 ขึ้นใช่ไหม
ขึ้นขึ้นใช่ใช่ครับถ้าลงสีแดงเลย
<laughs> อืม สุดยอดมากครับ โอเคครับ
ไป
ไปยิงไดโนเสาร์ต่อก่อนนะ เดี๋ยวป้าอัดคลิปให้เสร็จก่อนนะ มาดูต่อนะครับ เราเอาเส้น ห้าหมื่นสามพัน เนี่ยใส่เข้าไปนะ เห็นไหม ถ้าเกิดมันหลุดขึ้นไปนะ แล้วก็ย่อลงมาเป็น wave ที่สี่ แล้วหลุดขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะ ตรงนี้ก็มีความเป็นไปได้แล้วนะครับ ที่จะออกเป็น scenario นี้นะ เราก็ต้อง invalidate นะ ตรงนี้เป็นเส้น invalidate ชุด setup ที่แล้ว ทีนี้เราก็มาดูนะครับว่าถ้าเกิด setup นี้จะมีเส้นไหนที่เราจะใช้ในการ invalidate setup นี้บ้าง ใน wave ย่อยๆในขา สอง สาม ตรงนี้นะ ว่าถ้าเกิดขึ้นมาตรงนี้นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ย แล้วเป็น หนึ่ง นะครับ ย่อลงมาเป็น สอง สาม สี่ ห้า แล้วไปจบ สาม ข้างบนนั้น เพราะฉะนั้นที่เราจะต้องโฟกัสเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้จะใกล้แล้วนะ ถ้าเกิดขึ้นมาเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จบ หนึ่ง ย่อลงมา สอง ตรงนี้ข้างในก็มีคลื่นปรับ A B C ปกตินะ หนึ่ง ลง สอง ทีนี้ถ้าเกิด wave สองเนี่ย เออ มันปรับ correction ลงมาใช่ไหม เออ แล้วมันขึ้นไปข้างบนก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดล่วงลงมา ล่วงลงมา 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 แล้วมาหลุดตรงนี้นะ อืม จุดเริ่มต้นของ wave ที่หนึ่งที่มันขึ้นไป ตรงนี้เราก็อาจจะประเมินได้เลยใช่ไหมครับ ว่ามันลงมาเนี่ยแล้วเป็น A B C แล้วก็ลงไปอีกนะ เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วนะครับ จุดที่จะ invalidate setup นี้นะครับ ก็คือตรงนี้เลยนะ เส้นที่ผมทำเป็นเส้นปะตรงนี้ให้ที่ราคาประมาณสัก สามหมื่นสี่พัน ถ้าเกิดหลุดโลตรงนี้ลงไปนะ ผมคิดว่า setup นี้ใช้ไม่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุด invalidate ชุด setup โลกสวยนะ ที่ราคาประมาณสัก สามหมื่นสี่พัน ถ้าลงมาแล้วมีการหลุดลงไป ต้องไปดู scenario โลกไม่สวยนะ ที่มีโอกาสนะครับ ที่ราคาจะลงต่อไปอีกนะ ซึ่งก็เป็นการวิเคราะห์นะครับ ทั้งสอง scenario แล้วก็ให้เพื่อนๆลองดูนะครับ ตรงนี้ก็คิดว่าน่าจะมีจุดที่เป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆหลายคนนะครับ ในการที่จะใช้ตัวนี้เนี่ยในการศึกษาทางเทคนิคนะครับ ซึ่งก็จะสามารถทำให้เพื่อนๆเนี่ยนำไปพัฒนาใช้ในการที่เราจะตัดสินใจนะครับ ในการที่จะเข้าซื้อหรือว่าขายตรงไหนบ้างไง คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ วันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ